สี่เรื่องที่คนร่ำรวยเขาไม่ทำแต่คนทั่วไปกลับทำข้อแรกคือรอค่ะ รอให้ถูกหวย รอให้โชคดี รอให้มีคนมาช่วยเหลือก่อนถึงจะลงมือทำอะไรบางอย่าง แต่คนร่ำรวยเขาจะไม่รอสิ่งเหล่านี้เลยค่ะ เขาจะสร้างโชคดีด้วยตัวของเขาเองด้วยการพัฒนาตัวเองนี่แหละ ไม่รอให้มีโอกาสดีๆมาก่อน แต่เขาชิงลงมือพัฒนาตัวเองไปก่อนเสมอเรียนรู้สิ่งต่างๆ สิ่งใหม่ๆที่มันจะมอบโอกาสให้กับเขา แล้วเมื่อโอกาสดีๆมาถึงวันนั้นเขาพร้อมแล้วค่ะ แต่คนทั่วไปยังไม่พร้อมในเวลาที่โอกาสมารออยู่ตรงหน้า ก็ยังไม่พร้อม เพราะว่าไม่เคยฝึกฝนตัวเองไว้เลย ข้อที่สอง คนทั่วไปเนี่ยสนใจเรื่องของชาวบ้าน รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเอง แต่คนร่ำรวยไม่เสียเวลาไปกับเรื่องของชาวบ้านค่ะ เขาจะโฟกัสแค่ตัวของเขาเอง เส้นทางของเขาเอง ในเวของเขาเอง อะไรบ้างที่เขาจะสามารถเรียนรู้และพัฒนาต่อยอดให้ดีขึ้นไปอีก เพราะเขารู้ว่าเวลามันมีค่ามากค่ะ แม้ว่ามีคนพูดถึงเขาในแง่ที่ไม่ดีก็ตาม เขาก็ไม่เสียเวลาไปแก้ข่าวนะคะ คุณลองเห็นคนสำเร็จศิลปินระดับโลกก็ได้ หรือว่าลิซ่าก็ได้นะคะ น้องเจอข่าวดราม่าเยอะมาก แต่เขาไม่เคยมาเสียเวลามาแก้ข่าวมาอธิบายนู่นนี่นั่นเลย เขามุ่งมั่นพัฒนาตัวเองต่อไป เพราะเขารู้ว่าความจริงคืออะไร จนวันหนึ่งเขาประสบความสำเร็จทุกคนก็ชื่นชมเขาเอง นี่ค่ะ คนสำเร็จเป็นแบบนี้ คนร่ำรวยเป็นแบบนี้ ข้อที่สาม คนทั่วไปเนี่ยมักจะชอบโทษสถานการณ์อื่น เช่นการเมืองสภาพแวดล้อมคนนั้นคนนี้ที่อยู่ใกล้ตัวยกเว้นตัวเอง คือไม่เคยโทษตัวเองเลย โทษแต่สิ่งรอบข้างตลอด แต่คนที่เขาร่ำรวย คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย เขาจะไม่โทษใครเลยค่ะ แม้กระทั่งตัวเองเขารู้ว่ามันสามารถผิดพลาดกันได้ ผิดพลาดแล้วก็แค่ปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น มันมีประโยชน์มากกว่าไปนั่งโทษ หรือว่าเอาเวลาที่มีไปพูดถึงเรื่องราวที่มันผ่านมาแล้ว โดยที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์เลย คนที่ร่ำรวยหรือคนที่เขาประสบความสำเร็จน่ะ เขามักจะพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสเสมอ แทนการพูดบ่นกับสิ่งที่เขาพบเจอค่ะ ข้อที่สี่ คนทั่วไปมักจะพูดบ่นถึงแต่สิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการ เช่น อาจจะเล่าเรื่องดราม่าในอดีต หรือว่าบ่นสังคมต่างๆ หรือสิ่งแวดล้อมต่างๆ บ่นคนนู้นคนนี้ ซึ่งเป็นชีวิตในแบบที่เขาไม่ต้องการ แต่คนร่ำรวยหรือว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาศึกษาเรื่องพวกนี้เขารู้ค่ะว่าทุกๆคำพูดที่เขาพูดเนี่ยมันกำลังสร้างเส้นทางให้กับอนาคตของเขาอยู่ ดังนั้นเขาเลยไม่เสียเวลาไปพร่ำบ่นกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว หรือว่าไปกังวลในอนาคต เพราะเขารู้ว่าณปัจจุบันน่ะสำคัญที่สุด ดังนั้นเขาจึงใช้ทุกวินาทีของเขาพูดหรือคิดแต่เรื่องที่สร้างสรรค์เท่านั้น เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ที่เขากำลังคิดอยู่นี่แหละ มันกำลังปูทางให้กับอนาคตของเขานั่นเอง ดังนั้นถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จอยากมั่งคั่งร่ำรวย แค่เลิกทำสี่ข้อนี้ เลิกรอโอกาสแต่ให้สร้างมันขึ้นมา เลิกสนใจเรื่องของคนอื่น แต่จงกลับมาโฟกัสที่ตัวของคุณ พัฒนาตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นทุกวัน ข้อที่สาม เลิกโทษคนอื่น แม้ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ตาม ให้คุณมองมุมกลับแล้วหาแง่ดีแง่งามให้ได้ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส คุณจะเติบโตจากทุกปัญหาที่คุณก้าวข้ามได้เสมอ และข้อสุดท้ายข้อที่สี่ หยุดพูดบ่นในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ จำไว้นะคะว่าคุณโฟกัสสิ่งไหนสิ่งนั้นโต ดังนั้นอะไรก็ตามที่ไม่ใช่เป้าหมายของคุณ อย่าพูด อย่าคิดถึงมันค่ะ